ขบวน
ขบวน 260 นะครับมาในเวลา 7:18 น.นะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ แล้วคราวนี้จะไปไหมครับโอ้ยไปจนได้
นี่
นี่เฉียดอีกนิดเดียว อันตราย การเรียบร้อยครับ
รอเรียบร้อยครับ ขอลงกู 260
มาดูหมายเลขนะครับ 260 GEK นะครับ
4018
4018
อันนั้นคือนะ สี่ขาเลย ต้องมีเสียง
อ่า